มื้อนี้สิพาพี่น้องไปวัดหนองสองห้องเนาะ ตอนนี้กำลังมาซื้อน้ำเนาะ ไปออกเดินทางไปวัดบัดนี้ อืมใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ทางหน้าก็จะเป็นวัดล่ะ ตอนนี้เรามาฮอด วัดหนองสองห้องแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าวัดเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราสิพาทุกคนเข้าไปข้างในเนาะ ประมาณท้ายเดือนนี้ก็จะมี งานบุญใหญ่เนาะ เพิ่นจะจัดอยู่ที่วัดนี่เนาะ งานบุญประจำปีเนาะ ซึ่งเพิ่นจัดพร้อมกันกับ งานบุญพระธาตุพนมเนาะ งานบุญวัดภูเนาะ เพิ่นจะจัดในมื้อเดียวกันเลย เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในเนาะ บรรยากาศภาย ในวัดเนาะ หนองสองห้อง น้ำบ่บกเลยเนาะ
สิบหกจะได้เพิ่นโปมน้ำขึ้น
โปมเนาะคือเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ
ยินผล มาจะบินมันอยู่วัดผู้
ใส ใสหินผลอันนั้นบ่
ยินผล
หั่นบ่ ทางหน้านี่บ่ หินผลบ่ อืมก้อนหินเนาะที่ผลขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็จะ ล้อมหัวไว้เลย หนองสองห้อง ตามประวัตินี่เพิ่น ขุดหา พระแก้วใช่ไหมเนาะ ขุดหาพระแก้วแล้วเลย เป็นหนอง หนองสองห้อง สองเบื้องมันมาต่อกันเด้
เอาปานนั้น หน้าเหลื่อม
อืม
อย่าไปปัด
ป่าคือสิหลายเนาะในหนองนี่
มันสิลงมา มีปากเจ็บนะ
ไป เดี๋ยวพาทุกคนเลาะ อ้อมหนองเนาะ
เออ
เดี๋ยวพาเลาะ อ้อมหนองเนาะ
มาสิถ่ายให้
บรรยากาศดีสุดๆเลย อืมทางหน้าก็จะเป็นนายพรานเนาะ
มีที่คุณเพื่อ
ผู้อันนี้ที่อิหยัง เป็นผู้ค้นพบเนาะ นายพรานผู้
ยิงอินซี่นี่เพิ่นยิงอินซี่เนี่ย
นายพรานผู้ค้นพบ พระแก้วเนาะ พระแก้วผลึกหมอกเนาะ ผ่านถึงผ่านเทือง ตามประวัติเพิ่น บอกเราเนาะ เพิ่น เพิ่นมาหากินเนาะนายพรานเนี่ยแล้วก็ มาพ้อ พระแก้ว บรรยากาศ กุฏิยังเป็นคือเก่าอยู่เนาะ กุฏินี่น่าจะแต่สองพันสิบห้าแล้ว เพราะว่าส่วนเราเคยมาเนาะ ช่วงเรายังน้อยอยู่ ช่วงปีสองพันสิบห้าเรามาร่วมงานบุญเนาะ เราก็ขึ้นมานอนที่กุฏินี่แหละ แต่ก่อนก็จะเป็นป่าเบิดแถวนี้ บ่ทันมีกำแพงเนาะ ไปได้แล้วบ่ อืม ทางนี้เพิ่นก็จะปั้นเสือเนาะ มีพระฤาษี กระทิงบ่เนี่ย ไป
แลบเป็น แหก คันยามฝนมันก็เที่ยวบ่ได้ขาด
ขายปูปลา ยามฝนเห็นคือตุ่มแล้วมัน บรรยากาศอยู่ที่หลังวัดเนาะ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลย ประวัติพระแก้วนี่นะ
ฮะ
อยากรู้ประวัตินี่
ประวัติพระแก้ว
โดย
อืม
ฟังพ่อเฒ่านี่แหละจังสิรู้
ประวัติ
วัดพระแก้วหันแต่ก่อนเพิ่นพิมพ์ออกเป็นหัวเป็นหัวแนวนี่มันเบิดหัก
ประวัติ โดย
หั่นกระแจ้มันเข้าเมื่อบ่ กระแจ้กระแจ้ใคร
พอสาวสิเว้าสู่ฟังย่อๆเนาะ
โดย โดย
ในแต่ก่อน
เจ้าสิเข้าไปแต่งหั่นบ่
วัดพระแก้วหนองสองห้องนี่เป็นได้จังว่ามีวัดเดิมพันมานี่ย้อนเจ้าพานทึ่งพานเทืองเพิ่นไปสืดเนื้อหากิน
โดย
เนาะมื้อนั้นเพิ่นเคยไปแต่ละเทื่อละเทื่อเคยได้กวางได้พานเออได้สัตว์สาวาสิ่งบ้านเฮาเพิ่นเคยได้เอามาแก้ครอบครัวเพิ่นพอได้กินให้พี่ให้น้องให้บ้านให้เมืองแก้ไขได้บาดมือนั้นเพิ่นไปเบิดมือไปละไสก็บ่ได้ไปละไสก็บ่ได้เป็นด้วยอันเออพระอินทร์สังหรณ์ว่าบ่ให้พ่ออีสัง เลยไปอยู่ในแคมนอง เห็นแล้วตัวหนึ่งหน่อเห็นแล้ว
โดย
เห็นแล้ว ค่ำลาย งาม อืมไล่หลาหันละจังว่า เจ้าพันซึ่งพันเชือกก็เลยเอาหนาหันยิ่งแล้วหันถือกแล้วหัน
เขาบ่ได้เปิดตี
กะ ถือกแล้วตกลงมา
เปิด
ปีนทุบปีนภาพคันที่ประจับเอาเพิ่นบิน
ทำไม
บินต่อไปพอตกอยู่หากบางหันอีก
โดย
มาตกต่อหน้าเพิ่นพากันน้ำไปน้ำไปน้ำไปอีกก็ตกอยู่ใน ปากทาง ของพระแก้วหันนะ
ไปโลด ย่างไปนี่ชื่อนี่
ไปเบิ่งบ่บนเพิ่นตกในหินก็บ่เห็นศอกไปศอกมากก็บ่เห็นเห็นแต่หูปคนน้อยเพิ่นว่าหูปคนน้อยเนาะ
ยาแดงลาวนี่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 ซบมันนี่ ยานี่ เอาไปซอกเก่ามัน
หูปคนน้อยหันสิหูปพระแก้วของเฮาแต่ก่อนคนโบราณหันบ่ฮู้จักว่าเป็นพระเป็นเจ้าเนาะก็เลยเห็นผักหูปพระแก้วหันกะเลยเอาแก่ใส่หน้าหันผูกข้อพระ
รูปคนน้อย โดย โดย
อันพระแก้วหันก็ค้อนใส่
พระแก้วเนาะ
เออใส่หน้ามาเออมาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วกับเพิ่นว่าปะพระแก้วนี่เข็ดบ่หรือบ่เข็ดบ่บ่ซั่นว่าฮู้บ่จักว่าพระแก้วเด้อ
บ่จักดอก
เออเข็ดบ่หรือบ่เข็ดเมียเพิ่นตกมาระหว่างเดือนสิบเอ็ดต่อเดือนสิบสองเนาะ เวลานั้นแม่นเกี่ยวเขาไหม
เกี่ยวเข้ามา
เมียเพิ่นก็ตากเขาใส่ในกระดุงเนาะ อันเฒ่าพันซึ่งมันเชื่องเลยว่าเคล็ดบอกคันเคล็ดละเอาผ้าแก้วไปตั้งใส่ไก่กระดูกพัดหันคันว่าเคล็ดมาย่ำบ่ให้ไก่ขึ้นมากินเขา
เออ
ตี
เออ
เพิ่นเอาได้
บ่ให้ไก่ขึ้นมากินเขาเลยอัน
ตีแน่นอน
ไก่ขึ้นมาก็เห็นหูพระแก้วทองจกจกจะแก้มีรัศมีเพิ่นเบ่งออกมา
แล้วทีนี้เพิ่นหันแล้ว
เออรัศมีเพิ่น
แล้วบอกเขามากินไก่หั่นเนาะ
เบ่งออกมาบ่ทันรู้จักว่าหูพระ
โดย
มากินเขาหั่น
หูเจ้าหรอก ลากาไก่ก็ต้นนี้อยากมากินเขาก็ย่านเออรัศมีของเพื่อนเออขึ้นมาอะไรเบิด
ฤทธิ์เดชเพิ่นหันแหละ
โดย
มือเบิดนี่
ฤทธิ์เดชเนาะ
ผู้เจ้าพระชื่อพระเชื่องก็เลยคิดว่า
ฤทธิ์เดชเพิ่น
เคล็ดได้พระอันนี้เคล็ดได้ มือได้มือใหม่มาเพิ่นว่าสิไปสืดเนื้อหากินหายากับเพิ่นเอาดอกไม้ไปบูชาพระหันเออคันว่าเคล็ดมาย่ำกะ ขอให้โชคให้มันไปไปอีกก็ได้กวงได้ผ่านมาบ้านนี้ได้กวงได้ผ่านไปก็เสียกะคือคือบอกละคือผู้เฒ่าบอกหั่นละ
โดย โดย
แล้วก็ได้กวงได้ผ่านมากิน
มาในพวกนี้
กะซา ดังเบิดทัวคันบอกว่าไก่ก็ทัวเมืองว่าปีเฮาหรือว่าทัวฮอดอันเมืองเมืองจำปาสัก
เธอมึงเอาพี่ไว้ซะ ลูกเออ
เออเมืองจำปาสักพุ่นละ
อืม
ก็เลยเจ้าซอยศรีสมุทรหันอยู่จำปาสักผู้คุ้มครองนครเข้าสมัยเพื่อนเนาะกันเลยว่าคันว่าเคล็ดย่ำครึ่งสัน
โอ้เจ็บเจ็บ
อยากเอามืออะไรสิเสียวไปตั้งอยู่เมืองจำปาสักเนาะ หลังจากนั้นก็เอาเมื่อเอาเมื่อแล้วเอาเมื่อแล้วเอาเมื่อแล้วก็ เอาเมื่อจากน้องอันนี้เพื่อนบ่อยากเมื่อก็ตกลงอ่าตกน้ำขุดหาขุดหาก็บ่พอเอาอันเจ้าพันสิ่งพันเสียงมาอีกอ่าขุดขุดนั่นพ่อพ่อแล้วก็ โจมใส่อัน
อันแนน
เออโจมใส่สะแนนเออแล้วห้ามไปก็ตกลงอีกเออตกนี่ก็ขุด
เดี๋ยวเป็นช่องน้องดิ
โอ
น้ำอีกหันนา
้
เป็นช่องน้อง
มันเป็นสันกาเลยเพื่อนบังคับให้ อันเจ้าพันสิ่งพันเสียงนี่นำไปส่งนำไปส่งหอดของ
หรือว่าเออหอดคน
เออนำไปส่งหอดของแล้วก็ไปหอดของเกิดลมใหญ่เนาะเกิดลมใหญ่พัดพระแก้วหันลง
ตกอีกแก่ตกลง
ตกลงลงน้ำ
ตกตกลงน้ำเนาะ
เอ อพากันงุ่มหาเพื่อเพื่อนงุ่มพวกอัน อันมออันอยู่หันเด้มอมอน้ำเขาเอาพื้นซะเออเออฮะ
บ่ลูก อันนำคลองเลิกเลิกเนาะบัดเกตพ้นพ้นเกตพ้นพ้นเกตหัวเลิกถอยของเกตพ้นพ้นผู
เออ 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 เออไอ้เป็นพูด
นำคลอง
หลังจากนั้นกับงุ่มบ่พอเบิดเบิดเลดแล้วก็คุ้มเจ้าพันสิ่งพันเสียงไปงุ่มไปไปงุ่มข้าวเดียวก็พอเนาะเออ
คุ้มเจ้าคือเขาอีก
เออ
จะพันสิ่งพันว่าโว้ยเนี่ยนี่ดาบอยู่เนื้อข้ออยู่ข้ออยู่ไตคันบ่พอพระแก้วคำตรงโพต้านผู้ขาเด้อ
เฮ้ย
ผู้ผู้นำมาหั่นนะก็งุ่มละพ่อพ่อแล้วก็เพื่อนจังนำไปปะอยู่จำปาสัก
เขาว่าเพิ่นเขาว่าเพิ่น โธ่
โอ
เออ้ เออเอาเอาสำนักละลูกเอาเว้ายาวผู้เฒ่า
ป้าเพิ่น
โดยโดยโดย
ก็บ่อยากเว้าเนาะเอาซำนี้เด้อ
โดยโดย ขอบใจ
ตรงนี้
อ่า ได้เวลากลับแล้วเนาะบัดนี้ ตะเว็นก็ตกดินแล้วเนาะ เพราะว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลเนาะ เราสิได้เดินทางไปไกลเนาะบัดนี้ ทางก็ยากยากแหน่
สาธุว่าแม่นเพิ่นเป็นคนแบบอันนั้นหั้น แต่ว่าเพิ่นก็สติดีอยู่เพิ่นเป็นคนแบบสิว่าคือในหนังหั้นนะ
อ่ะ
ในหนังแต่ว่าภาพตีหั้นเด้เจ้าเบิ่งบ่ อุปราชนี่แนมนะโลกดูมึงโอ้ สกามี ถ่าย
เฮ็ดทางใหม่เนาะ
ถ่ายมาทางนี้บ่หรือถ่ายมาทางนี้
ไปรถ พาพี่น้องมาเลาะงานบุญเนาะ บุญบ้าน
ฮอดบ่ หันมาน้อยตัวนี้มาก็เป็นผู้น่ะสองตัวพุ่น แดดน้อยก็มาลง แกแดดจริงๆ
ไปไปเลาะเลย
ฮะ
ไป
ขี่รถบ่หรือยัง
เจ้าขับมาเลย ซื้อ บรรยากาศงานบุญเนาะอยู่วัดเพิ่น จัดแบบเรียบง่ายเนาะสบายสบาย